มาค่ะ jumbo size นะคะ นี่เลยมาใหม่ล่าสุดคอลเลกชันนี้เลยนะคะ รุ่น The Lover นะคะ ตัวนี้นะคะสีสีพร้อมส่งมาพร้อมหมุดรองฐานใส่ของจุใส่ของเยอะนะ ไม่ว่าจะใส่เป็นพวก iPad ก็ได้ กระดาษ A4 ได้นี่โน้ตบุ๊กได้มาพร้อมสีนี่เลย ด้านหลังนะคะมีซิปตรงกลางนะคะ นี่เป็นช่องโล่งมาพร้อมนี่เลย แม่เหล็กให้ล็อกนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็เป็นช่องซิปนะคะ แบบนี้เลยนี่ใส่ของจุใส่ของเยอะมากนี่มาพร้อมสายยาวสะพาย cross body ได้นี่สายเลื่อนปรับระดับได้เลยแล้วแต่ความยาวสายที่ชอบเลยนี่ถือคล้องแขนได้ไซส์อยู่ที่ 34 เซนเลยใส่ของได้จุมาก ตัดมาสีสีไม่ว่าจะเป็นสีนูดนะคะ แบบนี้เลยสีดำนะคะ สีน้ำเงินเทานะคะ นี่เป็นสีผสมเองนะ ไม่เหมือนใครที่ไหนแน่นอนนี่ตัวนี้เป็น signature ของที่ร้านเลย หรือว่าจะเป็นสีแดงนะคะ เป็นแดงเชอรี่นะคะ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นลดเหลือเพียง 2,985 บาท จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางได้หนังแกะสวยๆ แบบนี้ไปใช้เลยสนใจก็ทักแชทได้เลยนะคะ นี่ฟรีฉีดสเปรย์กันน้ำกันรอยให้เรียบร้อย หรือว่าจะมาช็อปที่หน้าร้านได้ มีกระเป๋าหนังแท้มากกว่า 500 แบบพร้อมส่งเลยนะคะ หน้าร้านอยู่ที่ดุสิตมาร์เก็ตเพลสนั่นเองได้หนังแท้แบบนี้ไปใช้เลย ไม่เคลือบและไม่ผสมนะคะ นี่เป็นงานออกแบบดีไซน์เองสวยๆเก๋ๆแบบนี้เลย สนใจก็ทักแชทได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ